สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาที่ปราสาทนาโกย่านะครับ เราเราจะมาดูว่าดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สอง มีนาคมเข้าสู่ต้นเดือนใหม่ละ ใครจะมีโชคลาภเงินทองหรืออะไรยังไง เรามาดูกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจติดต่อ Dr. Thames Tarot Card นะครับ เราจะดูของชาววันวันอาทิตย์และชาววันจันทร์นะครับ ดูดูว่าชาววันอาทิตย์จะเป็นยังไงบ้าง โอเค นะเรามาดูว่าชาววันอาทิตย์เป็นไงบ้าง ชาววันอาทิตย์ช่วงนี้เหมือนมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกอะไรบางอย่าง ให้ระวังการโดนแทงข้างหลังอึดอัดใจ ใช้คำใช้คำนี้เลย อุปสรรคก็แอบเยอะ แอบเยอะนะทำอะไรก็ยุ่งยากเหลือเกิน ทั้งคุณผู้หญิงทั้งคุณผู้ชายสำหรับชาววันอาทิตย์นะ มีเกณฑ์การเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้ ใช้คำนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่าหนักใจกังวลใจคิดไม่ตก หัวร้อนด้วยในสัปดาห์นี้นะครับ โอ้โห สัปดาห์ต้นเดือน แล้วก็เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ มีเหตุต้องจ่ายออกนะ สัปดาห์นี้ชาววันอาทิตย์มีแต่เรื่องเลย ทั้งหัวร้อนหนักใจการเดินทางอุปสรรคเพียบ และรวมทั้งการโดนแทงข้างหลัง ให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญา ต้องเช็คให้เรียบร้อย และรวมทั้งเรื่องหัวร้อนต้องใจใจเย็นๆในสัปดาห์นี้นะครับผมสำหรับต้นเดือน ทีนี้ เรามาดูกันว่า ชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สอง มีนาคมนะครับ ต้นเดือนดูสิเป็นไงบ้าง โอเควันนี้อากาศเย็นนะครับ แล้วก็มีแดดกำลังสวยเลย อ่ะ สัปดาห์นี้นะครับ ชาววันจันทร์นะ คุณจะมีเรื่องวุ่นวาย การแข่งขันการฟาดฟันกันสูงมากในสัปดาห์นี้ การแข่งขันการฟาดฟันสูงให้ระวังการทะเลาะวิวาท การมีปากเสียง แล้วจะได้อะไรแบบฉิวเฉียด คิดว่าจะไม่ได้นะ แต่สุดท้ายก็ได้ และมีผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่บริหารจัดการเก่ง หมายถึง ผู้หญิงที่มีอำนาจ หรือหมายถึง ตัวคุณเองนี่แหละ ชาววันจันทร์นะต้องเป็นคนที่บริที่บริหารจัดการ และมีไพ่คำว่าต่างประเทศต่างชาติ อาจจะดีลงานต่างชาติหรือต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้ รวมทั้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ไพ่ The Emperor ไพ่จักรพรรดิ ความหมายคือเอ่อหัวหน้าครอบครัว ผู้ใหญ่ ซี อี โอ ข้าราชการระดับ แปด เก้า สิบ ก็เกิดขึ้นได้ และมีการติดต่อประสานงานหรือดีลงานอะไรบางอย่างด้วยเช่นกัน และที่สำคัญมีผู้ชายที่วางแผนเก่ง อาจจะเกี่ยวข้องกับทางคุณด้วยเช่นกันนะสำหรับชาววันจันทร์ในสัปดาห์ต้นเดือนอาจจะมีเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆ ให้ระวังการทะเลาะวิวาทการมีปากเสียงนะสำหรับชาววันจันทร์ ต้นเดือนเนี่ยอาจจะต้องใจเย็นๆกันนิดหนึ่งแล้วก็จะได้อะไรแบบฉิวเฉียดอย่างแน่นอน คิดว่าตอนแรกจะสอบไม่ผ่าน คิดว่ามันจะไม่ได้ประมูลงานไม่ได้แน่ๆแต่สุดท้ายคุณได้ ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับ ตอนแรกก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ